สวัสดีครับ วันนี้ก็ขอมาแบ่งปัน ตั้งชื่อเรื่องว่า ปรับตัวอย่ากลัวเปลี่ยนแปลงนะครับ เรื่องนี้ก็พูดค่อนข้างบ่อย เขียนบทความ ค่อนข้างเยอะ เกี่ยวกับการปรับตัวนะครับ แต่วันนี้ก็คงต้องรบกวนขอพูดเรื่องนี้อีกครั้งในแง่มุม บางมุมที่เล็กๆที่มันต่างออกไปนะครับ แต่ว่ามันก็มีอยู่ในชีวิต การใช้ชีวิตเราทุกวัน เริ่มแรกเลย คือการปรับตัวกับการทำไลฟ์สไตล์ในชีวิตนะฮะ แน่นอนมันต้องมีวันหนึ่ง หรือหลายวันหรือในหลายคนที่แตกต่างกัน ว่าเรามีการปรับเปลี่ยนเวลาการทำงานจากกลางวันมาเป็นดึกจากดึกมาเป็นเช้ามืดจากเช้ามืดมาเป็น เที่ยงสายบ่ายเย็นนะครับ และในระหว่างที่เราทำเราเริ่มเขาเรียกว่าเข้าที่เข้าทางแล้วเราจัดปุ๊บแล้วเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนอีก พอเราจะจัดใหม่ปุ๊บเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนอีก นะครับ อันนั้นคือความเปลี่ยนแปลงภายนอก ซึ่งมันทำให้มากระทบกับการใช้ชีวิตกับการวางแผนสเกจ u ลของเรา ฉะนั้นแล้วสิ่งแรกที่เราจะทำคือเราต้องตั้งสติ แล้วเราก็เรียงจัดใหม่ แบบใจเย็น นะครับ แล้วพอมันจะต้องเปลี่ยนอีก เราก็ต้องเรียงจัดใหม่แบบใจเย็นนะครับ แต่ใจเย็นเนี่ยไม่ใช่ว่าทำไปเรื่อยไม่ได้ทำ ความใจเย็นก็คืออย่าโกรธเคือง อย่า ตีอกชกตัว หรือไปด่าว่าไอการเปลี่ยนแปลงว่ามันทำให้เราแย่ เพราะถ้าเราเริ่มคิด แบบนั้นนะฮะ ความคิดริเริ่มในการเรียงลำดับ แก้ไขปรับเปลี่ยนมันจะยาก ฉะนั้นเราแค่ทำความเข้าใจว่ายอมรับเหมือนเดิมที่หลายครั้งชอบพูดเรื่องหัวข้อนี้เช่นกัน นะฮะก็คือ ยอมรับมันก่อนว่าอ๋อมันต้องมีการปรับตัว พอเรายอมรับมันปั๊บเราก็เซตมันลงไป ฉะนั้นแล้วทุกอย่างมันที่การปรับมันอาจจะไม่เหมือนเดิม อย่างเช่นเวลาการออกกำลังกายจากชั่วโมงหนึ่งอาจจะเหลือ สี่สิบห้า จาก สี่สิบห้า บางทีไม่ได้อาจจะเหลือ สามสิบ แต่บางทีมันไม่สำคัญเท่ากับว่าเราสามารถ ปรับแต่งชีวิตเราได้ในทุกสถานการณ์ อันนี้เรื่องง่ายๆคือเรื่องการออกกำลังกาย ซึ่งเราให้ priority มันสำคัญ เป็นลำดับต้นๆอยู่แล้วว่าเฮ้ยเราจะต้องมีร่างกายที่ดีก็คือเราต้องลงทุนกับการออกกำลังกาย เราถึงจะไปทำอย่างอื่นต่อเนื่องได้ดีด้วย นะฮะ อันนี้ไม่ต้องพูดถึงจิตใจเนาะ จิตใจมันก็ต้องฝึกไปคู่ๆกัน มีแรง กายแรงใจที่ดีอะไรมันก็ ไปได้ ต่อมาในจริงๆในชีวิตเนี่ยมันมีเยอะเลยการกินการอยู่การใส่เสื้อผ้าการใช้เงินการนู่นนี่นั่นนะฮะเยอะแต่อันนี้เล็กๆก่อนเพราะว่าอยากจะไปพูดเรื่องธุรกิจบ้างแต่ธุรกิจก็เพราะว่ามันโยงใยกันถึง การ ทำกิจวัตรที่มันแตกต่างไปมันก็อาจจะเชื่อมโยง มาหลักๆเนี่ยนอกจาก ความรับผิดชอบในหน้าที่ส่วนตัวครอบครัวแล้วเนี่ยมันก็คือเรื่องการงาน อย่างผมทำธุรกิจอาหารธุรกิจก่อสร้างนะครับมันแน่นอนมันมีสิ่งที่ต้องปรับตัวและช่วงนี้ก็มีเชฟชื่อดังออกมาพูดเรื่องธุรกิจอาหารที่มันแย่ลงนะฮะเขาอาจจะพูดเรื่องธุรกิจเขาอาจจะพูดเรื่องอะไรซึ่งเข้าใจได้ว่ามันเป็นจริงและผมก็เชื่อว่ามันเป็นอย่างนั้นและเราก็รู้ดีว่าในช่วง timing ของแต่ละเดือนแต่ละปีที่มันหมุนเวียนเปลี่ยนเปลี่ยนผ่านไป ถ้าเราอยู่มานานพออย่างผม มันผ่าน crisis หลายอย่างมันผ่านวิกฤตหลายอย่างแล้วมันก็ต้องเกิดขึ้นซ้ำๆแต่มันทำอะไรภายนอกไม่ได้อย่างที่เราเคยพูดฉะนั้นเราต้องปรับที่ตัวเองนะปรับตัว นะครับแล้วก็รู้ว่ามันจะต้องเปลี่ยนแปลงยังไง อะไรที่ใหญ่ลดลงเล็กได้ไหมอะไรที่เล็กลดลงเล็กจิ๋วกว่านั้นได้ไหม อะไรที่อยู่เป็นที่ย้ายที่ได้ไหมอะไรที่มันมีวิธีการที่ อะไรเราต้องทำแล้วเราต้องยอมถอย คือพูดง่ายๆยกอัตตาตัวเองออกไป เราเคยใหญ่เคยโตเคยมีหน้าตามีชื่อเสียงเราต้องปล่อยวางนะครับเราเคยทำงานอยู่กับที่เราต้องเคลื่อนที่เราเคยทำงานใหญ่โตเราเคยออกแบบอย่างเช่นงานสถาปนิกงานก่อสร้างงานอสังหาเราเคยออกแบบเราไม่ได้ออกแบบแล้วเราไปก่อสร้างได้ไหมเราไปก่อสร้างเราไม่ได้ก่อสร้างแล้วเราไปรีโนเวทเล็กๆได้ไหม เพื่อที่จะให้มันไปแล้วเราก็หาคุณค่าในงานของเราที่เรารักที่เราชอบว่าเนี่ยคือคุณค่าของเราหาความสุขกับตรงนั้นยอมรับว่ามันต้องหาตังค์ด้วยแต่เมื่อมันทำอะไรภายนอกไม่ได้เราต้องทำภายในเพื่อให้เรามีชีวิตที่มีความสุขเล็กๆในเงินเล็กๆที่เราหาได้ ก็ประมาณนี้จริงๆมันมีรายละเอียดเยอะที่อยากจะเล่าเรื่องการปรับตัวแต่ผมเชื่อเหลือเกินว่าทุกคนถ้าเริ่มจาก นิ่งยอมรับทำความเข้าใจปรับตัวเราก็จะไม่กลัวการเปลี่ยนแปลง อีกต่อไป ประมาณนี้ครับ